แนวข้อสอบวิชาชีพครูที่ออกข้อสอบบ่อยชุดที่ 1 นะครับ ข้อ 1 โทษทางวินัยร้ายแรงคืออะไร คำตอบคือปลดออกไล่ออกนะครับ ข้อ 2 จรรยาบรรณวิชาชีพครูหมายถึงอะไร คำตอบคือแบบแผนที่ข้าราชการต้องประพฤติปฏิบัตินะครับ ข้อ 3 สถาบันวิชาชีพครูคือสถาบันใด คำตอบคือครุสภานะครับ ข้อ 4 ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพใช้ได้กี่ปี คำตอบคือ 5 ปีนะครับ ข้อ 5 มาตรฐานวิชาชีพครูกำหนดให้เป็นจรรยาบรรณของวิชาชีพใด คำตอบคือมาตรฐานการปฏิบัติตนนะครับ ข้อ 6 อัตราค่าธรรมเนียมขอขึ้นทะเบียนขอใบอนุญาตประกอบวิชาชีพคือเท่าไหร่ คำตอบคือ 500 บาทนะครับ ข้อ 7 ธรรมะคุ้มครองโลกคือธรรมะใด คำตอบคือโลกบาลธรรมหรือว่าหิริโอตตัปปะนะครับ ข้อ 8 หลักธรรมในการสร้างมนุษยสัมพันธ์ได้ดีที่สุด คำตอบคือสังคหวัตถุ 4 นะครับ ข้อ 9 หลักธรรมที่ทำให้เกิดความสำเร็จในการทำงานเรียกว่าหลักธรรมใด คำตอบคืออิทธิบาท 4 นะครับ ข้อ 10 มาตรฐานวิชาชีพครูมีกี่มาตรฐานอะไรบ้าง คำตอบคือ 3 มาตรฐานนะครับ 1 มาตรฐานความรู้และประสบการณ์วิชาชีพ 2 มาตรฐานการปฏิบัติงาน และ 3 นะครับ มาตรฐานการปฏิบัติตน